วันนี้ก็อยู่กับนักพากย์คนดีคนเดิมนะ กับการเล่นเกม FreeFire Esport ของโรงเรียนหินกองวิทยาคมนะฮะ แล้วก็มีทีมเเดิมหน้าเดิมๆนะทีมแรก EXP Anias นะ ทีมที่2ดาวลุ่งทู ดูไหมดูก็ได้อะ จอยๆเนาะม่วนๆไป ทีมที่3 Chicken 2ทีมที่4สูบติดพี่ก็บิดอยู่ทีมที่5เหม็นหมีเอ๊ะทำไมเหลือ2คน ทีมที่6ดาวตก แล้วก็ทีมที่7 7 7หน่อย ทีมที่7หนองโพทีมที่8ปาดได้เติมรัก ทีมที่9โคเรียคิง ทีมที่10วีนัส วีดิต ทีมที่11ชื่ออย่างเสี่ยวเลี้ยวทางตรงโอเค ฮะอ๋อตกใจ ทีมที่12ยิงไปมั่วทั่วไปหมด โอเคฮะ นะเราก็จะไปดูทีมแรกกันดีกว่า คิดอะไรไม่ออกทีมดูทีมแรกไว้ก่อน ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้น เหมือนทีม5จะเหลือคนเดียวแล้วนะตอนนี้ทีมเหม็นหมี่ FC ไวมาก น่าจะรอดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปตามหาทีมที่ไล่ล่าเขากันดีกว่า ไม่น่าใช่ทีมเนี้ย ตามหาทีมที่ไล่ล่าเขากันนะฮะ
อืมนั่นแหละที่หก หกที่หก ที่หกที่หก ดูดิ
หาก่อนนะ
หก หกคนไง
อ๋อฮาวายนะฮะ
โอ้
ฮอบบี้
เอา โอเค ฮาวีก็ได้ ทีมดาวตกนะฮะ เมื่อกี้เก็บทีมเหม็นหมี่ไปได้1คนนะฮะอาหมู
คือคืน
เราไปดูคนอื่นกันทุกคน เบื่อ นี่ไง มุนนอน
โอเค
นะฮะก็เหมือนเหตุการณ์สงบสุขดีแต่เพื่อนล้มไปแล้ว1คน ทางด้านของอาร์มหนึ่ง โดล่วงไปแล้วนะฮะตอนนี้เหมือนจะโดนซ้ำไปแล้วด้วยยังไงฮาวี่ช่วยเพื่อนไม่ได้นะมีคนตายไปด้วยอีกคนนึง ไปดูมุนนอนกันดีกว่า มุนนอนจะช่วยเพื่อนยังไง วิ่งหนีออกมานะฮะ ขอบคุณฮะ ทางด้านของฮาวบี้จะเห็นว่ามีคนแอบเล็งอยู่ ฮาวบี้ไม่สังเกตเลยนะฮะ แล้วเลือกที่จะฮิวแต่เลือดจะเต็มแล้ว ไม่เป็นไรเนาะ ดีจริงๆ ฮาวบี้วิ่งมาแล้วจะชุบเพื่อนหรือเปล่า แต่มันชุบไม่ได้นี่ มันไม่มีที่ชุบนะทุกคน ค่ะ ฮะ มุนนอนก็วิ่งหนีออกมารอดแล้วนะทุกคนไม่มีอะไรละ จบ เหตุการณ์สงบสุข แต่ฮาวบี้อ่ะ ฮาวบี้จะรอดไหม เป็นกำลังใจให้ฮาวบี้ เอ้า นั่นแหละครับ ตามที่เห็น เหมือนทีมดาวรุ่งจะเป็นคนฆ่าไปนะฮะ
ต่อ
อ๋อ เป็นทีมปาดได้แต่ห้ามรักเป็นคนฆ่าไปนะฮะ กับกูต้าโคบี้ ขับรถมาอย่างนี้ ขับรถมาอย่างนี้ ยิงไม่โดนสักนัดเลยนะฮะ ไม่เป็นไรเนาะ ผมคิดว่าคนที่ขับ รถเมื่อกี้ คุณก็ ไหนเราไปดูทีมอื่นกันดีกว่า ทีมนี้ก็สบายๆนะฮะ ไม่มีอะไรขับรถพาเล่นเฉยๆ เกิดการยิงกันเกิดขึ้นนะของทางด้านของตี้ 10 ตี้ 9นะฮะ นั่นแหละฮะ ตามที่เห็นนะฮะ ไปแล้วนะฮะ วีนัท โดนโคลีคิงเก็บหมดนะฮะ เดี๋ยวปีหน้าขอตั้งชื่อง่ายกว่านี้นะฮะ อ่านไม่ออก อาจจะอินเตอร์นิดนึง นะฮะ ทีมนี้ก็เหมือนจะสงบสุขแล้วนะฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปดูอมไม่คายดีกว่า ฮะ ตามที่คนเห็นนะฮะ ทีมนี้เขาเน้นเอาชีวิตรอดเนาะ เขาไม่ได้เน้นบวก มาฮะ ไปดูตี้12กันดีกว่า น้องเฟก ฮะ ขอบคุณฮะ ตีนี้ก็ดูสงบสุขดีนะฮะ ครับ ตามนี้นะครับ ฮะ ทุกคนตอนนี้สถานการณ์สงบสุข เหมือนไม่เคยยิงกันเกิดขึ้น แต่ทางด้านของทีม8 ทีมปาดได้แต่ห้ามรัก เหมือนจะมีการบวกกันเกิดขึ้น แล้วเหมือนจะเก็บไปแล้ว เป็นทางด้านของทีม ทีม5ไปตายแล้วนะตอนนี้ เหมือนจะเป็นทีมดาวรุ่งนะฮะ ที่กำลังโดนบวกอยู่ ทีมดาวรุ่งจะไปรอดไหม ตัวท็อปของเกมเรารอบนี้ เมื่อตะเกมที่แล้วเขาได้ชนะไปนะฮะ เมื่อวาน ตอนนี้ดาวรุ่งเหลือคนเดียวเหลือตังซิงซัง แต่เหมือนอาจจะไปไม่รอดนะฮะ จะวิ่งหนีรอดหรือเปล่า โปรดติดตามชมตอนต่อไปนะฮะไปแล้วฮะ กลับมาดูที่ทางฝั่งของ รอผมก่อนพี่ครับ ทีม8นะฮะบาดได้แต่ห้ามรัก เหมือนทีมนี้ก็จะหาไม่เจอแล้วนะฮะ เรากลับไปที่คนที่วิ่งหนีตายไปเมื่อกี้ดีกว่าจากทีมดาวรุ่ง คุณตังซิงซอง เหมือนจะรอดแล้วนะฮะแต่เหมือนจะยังดักอยู่ เอาให้ชัวร์จะรอดหรือเปล่า วิ่งชิวอย่างนี้ น่าจะรอดนะฮะฝั่งของทีม8ก็ไม่มีใครหาเจอนะไม่มีใครเห็น ก็เลือกจะไม่ตามแล้วนะฮะ9นะฮะบวกกันอีกแล้วทำไมตานี้มันเดือดจริงๆเลย เอาแล้วฮะจังหวะนี้ไอวอลแตกอย่างนี้ยืนอย่างนี้ไม่รอดนะฮะเลยอีกคนนึงวิ่งไปหลังหินเลยอันนี้เรียบร้อยนะฮะ เมื่อกี้น่าจะเป็นทีม4นะฮะใช่หรือเปล่าใช่นะฮะ ยำกรุงซีเป็นตายเป็นคนแรกเลยนะฮะ เหลือไอ้อ้วง หวังว่าไอ้อ้วงจะนำชัยชนะกับไม้ทีมได้นะ ก่อนที่จะโดนน้องๆเก็บไปหมด โคริเคียนก็น่าจะ เล่นดีระดับหนึ่งเลยนะคะได้คิวมาค่อนข้างประมาณหนึ่งซึ่งตอนนี้น้องอยากกินชานมก็คือกดยับ ตอนนี้มีคนกดใหม่แล้วฮะยิงยิงอีกยิงอีก ตอนนี้ไอทีมของทางด้านฝั่งของสูบติดที่ก็บิดอยู่ไออ้วงไปไม่รอดแล้วนะฮะตอนนี้เหลือแต่หมูหัน หมูหันก็ไปไม่รอดแล้วนะฮะ เหลือคนดีคนเดิมของเราที่รอดตาที่แล้วนะ ก็วิ่งหนีออกมาได้เนาะด้วยความรักเพื่อน นะฮะแต่เหมือนจะโดนตามอยู่หรือเปล่า ซึ่งเหมือนทีม9จะเดินมาเจอหรือเปล่าอย่างนี้ แต่มีเสียงรถขับมาอย่างนี้ เสียงรถขับมาแบบนี้ เอาไงดีครับแต่เหมือนทาง ด้านของทีม8ป่าได้แต่ห้ามรักก็บวกกันอยู่ฮะซึ่งตามคนที่3ออกมาช่วยเพื่อนแต่จะตามออกมาช่วยเพื่อนไม่ทันตอนนี้ทางฝั่งของศัตรูอยู่กันหลายคนมากๆเลยนะฮะไม่รู้ว่าจะไปรอดไหมซึ่งไปไม่รอดนะฮะตกไปเป็นด้านของ ทีมที่7นะทีมหนองโพนะฮะการร่างไฟได้ไป2คิวนะโซแซดได้ไป1มาตาปานิ ทีม8ก็หมดแล้วนะฮะคนที่ฆ่าทีมตึงของเราไป ไม่น่าเลยนะแต่ทางด้านของทีมดาวรุ่งยังมีคนเหลืออยู่นะฮะเป็นตังซิงซังนะฮะตอนนี้เหมือนจะเริ่มทำการแคมป์แทนนะฮะเพื่อเก็บ เอาอันดับแทนนะฮะเหมือนจะไม่เลือกคิวแล้วนะ ทางด้านของ ทีม4นะฮะสูบติดพี่ก็บิดอยู่นะฮะเพื่อนไปไม่รอดหมดแล้วเหลือรอดมาคนเดียวเหมือนอย่างเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้น่าจะเล่นชิวๆนะฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ทีม6ก็เหลือคนเดียวฮะทีมดาวตกนะฮะแต่เหมือนเมื่อกี้จะมีคนอยู่แถวนี้คนนึงหรือเปล่า จะเจอกันไหมฮะเดี๋ยวมารอดูนะ แต่ผมว่าไม่น่าเจอนะเพราะคนนี้เขาน่าจะไม่ได้สังเกตข้างนอกเท่าไหร่ แต่มุนนอนวิ่งมาอย่างนี้มุนนอนจะโดนยิงไหมมุนนอนโดนยิงเป็นที่เรียบร้อยทางฝั่งของตังซิงซังอย่างนี้ได้เปิดก่อนอย่างนี้มันเป็นดังดีแล้วนะอย่างนี้ ปาระเบิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตังซิงซังคิดว่าอาจจะโดนแต่ไม่โดนนะฮะมุนนอนได้วิ่งฉีกลงไปข้างล่างแล้วนะ ข้างเลือกดีมากเลยนะฮะซึ่งตังซิงซังตามไหมแน่นอนว่าต้องตามค่ะเดินคิวเดียวอย่างนี้ อ้าวหาไม่เจอ ก็เลิกเนาะ ตังซิงซังได้กลับมาแคมป์ต่อนะฮะเหมือนจะเฝ้าบ้านหลังนี้ไว้อย่างดีนะฮะไม่ยอมให้ใครมามุนนอนแค่วิ่งผ่านเฉยๆมุนนอนก็เลือกที่จะวิ่งขอบวงแทนนะฮะ กลับมาดูที่ทางด้านของทีมที่ยังเหลือรอด4คนนะเป็นทางด้านของทีมหนองโพนะฮะ ทีมโคเรคิงนะซึ่ง2ทีมนี้จะเจอกันหรือเปล่า และยังเหลือน้อง เหลือทีมชื่ออย่างเสี่ยวเลี้ยวทางตรงนะฮะ4สาวยังรอดอยู่ฮะซึ่งมาบะกันหรือเปล่าตรงนี้เมื่อกี้เหมือนเห็น3ตี้จะมาเจอกัน หวังว่าน้องๆจะรอดนะฮะเป็นกำลังใจให้นะ ซึ่งทีม3อยู่อย่างนี้เหมือนจะยังไม่เจอทีม7นะฮะ ทีม7จะเดินเจอใครก่อนเหมือนจะเจอทีม3ก่อนนะฮะ เหมือน ทีม2พยายามที่จะเดินดูแล้วนะฮะ ทางด้านของทีม ชิคเก้นทูนะฮะเริ่มปาระเบิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เช็คหรือเปล่ามีคนอยู่บนบ้านหรือเปล่าฮะ อ๋อ ทางด้านของทีมสุ่มติดพี่ก็บิดอยู่นะฮะ แอบอยู่บนบ้านนะฮะมาเมื่อไหร่เนี่ย เอาแล้วจังหวะนี้น่าจะไปไม่รอดนะฮะเอายังไง เห็น4คนแบบนี้ ไปรอดก็จะเก่งเกินไปแล้วนะฮะ ซึ่งกลับมาทางด้านของทีมที่7นะฮะทีมหนองโพนะฮะก็เหมือนจะโซนข้างล่างไว้นะฮะเนื่องจากวงน่าจะลงมาทางข้างล่างเนาะ ทีม9นะฮะทีม9ก็เหมือนจะยิงกับทีมหนองโพอยู่นะฮะ ทางด้านของทีมโคเรียคิงก็ค่อนข้างจะหวาดกลัวนิดนึงเนาะเนื่องจากแถวนี้คนเริ่มเยอะแล้วนะ โอเคฮะนี่นะต้นตอของเสียงรถที่ขับมาตั้งนาน กดฮิวให้กันแบบหวานๆไหนฮะ น้องส้ม สุดจริงไหมพี่รอดูนะ ไหนอมไม่คลายหน่อย เหมือนจะโดนทางด้านของทีม7นะทีม9หรือเปล่าฮะเหมือนจะวิ่งเข้ามาแล้วน้องส้มอมสุดปากไอ้วอลแล้ววิ่งหนีทิ้งเพื่อนไปแล้วไม่สนใจอะไรทางนั้นตอนนี้วิ่งก่อนนะฮะซึ่งโดนยิงล่วงไปแล้วนะฮะทีมที่เก็บได้เป็นทางด้านของทีม เหมือนจะเป็นทางด้านของ ทีมที่3นะฮะทีม Chicken 2นะฮะ ทีมนี้อีกแล้ว เหมือนตานี้ทีมนี้มีลางชนะสูงนะฮะเนี่ยอะไรอสุรกายหรือเปล่า Predator ป่ะ นะฮะก็รอดูอยู่นะ มุนนอนยังอยู่นะฮะมุนนอนอาศัยนอกวงนะฮะโดยการไม่เข้าวงเพื่อไปเจอกับใครนะฮะฟิล introvert ทางด้านของทีม7หนองโพยังอยู่รอดปลอดภัยดีนะฮะซึ่งกำลังจะวิ่งเข้าไปบวกกับ ทางด้านของ ทีม9ก็เหมือนจะบวกอยู่เหมือนกันยังไงดีฮะทีม3จะโดนทีม7วิ่งมาปิดหรือเปล่าอย่างนี้แต่เหมือนทางด้านของทีม7โดนหลอยไปแล้วคนนึงทีม3วิ่ง ทีม3จะมาหลอยได้ดีนะฮะแต่ทีมที่9เหมือนจะวิ่งออกมาสุดสวนนะฮะซึ่งไปไม่รอดนะฮะ ตายหมดนะฮะตกไปทางด้านของคิวของทีม3ไปนะ ตอนนี้เหลือแค่ทีม7กับทีม3แล้วป่ะครับไม่นะฮะยังเหลือชอบ ครับ ครับผม ยังรอดอยู่นะฮะทีม7อย่างนี้เดือดเดือดเลยเป้าเดือดเดือดเลยเป้า ขึ้นมาชาร์จอย่างนี้ได้คิวไป1คนร่วงไปแล้ว1ตอนนี้คนนี้ขึ้นมาชาร์จอย่างนี้ได้คิวไปเป็นที่เรียบร้อยทางด้านของทีม7สังหารทีมตัวตึงของเราไปหมดเลยนะฮะ ทีม7ตอนนี้เขามาดีนะเนี่ยแต่ยังมีทีมที่12ฮะยิงไปมั่วทั่วไปหมดนะฮะยังเหลือรอดชีวิตอยู่นะฮะซึ่งเหมือนทางด้านของทีมหนองโพจะไม่รู้ตัวเลยนะฮะว่า ซ่อนอยู่ตรงไหนฮะหูค่อนข้างจะใหญ่เนาะ เอ๊ะใครโดดลงมาเอ๊ะเหมือนทางด้านของ ทีมหนองโพจะไม่ได้สังเกตเลยนะฮะ เหลือคนเดียวแล้วฮะจะเป็นความหวังของทีมหรือเปล่าเก็บ4หรือเปล่าจังหวะนี้ปาระเบิดพิษไป1ทีนะเพื่อละลายไอบอลเล่นๆ แต่เหมือนทางด้านของน้องจะไปไม่รอดนะฮะเนื่องจากฝั่งศัตรูก็เหลือ4คนเนาะถึงเก็บไปได้คนนึงก็ยังเหลืออยู่นะฮะ ทีมผู้ชนะได้แก่ทีมหนองโพนะคะในตานี้ ไม่เหมือนทั้งแตกต่างจากปีที่แล้วจริงๆเลยนะ ปีที่แล้วเหมือนทางด้านของทีมดาวรุ่งนะฮะจะมาเอาชิงเอาชัยทั้งหลายตาเลยนะฮะแต่รอบนี้หนองโพมาตึงนะฮะ ก็ทางด้านของทีมที่ชนะนะคะเป็นทีมที่1เป็นทีมหนองโพนะฮะ ครับผม ก็ตามอันดับที่เห็นนะฮะ ทีมที่1เก็บไป11นะฮะทีมที่2เก็บไป3ทีมที่3เก็บไป
เฮ้ยเราทีมสามว่ะ
12นะฮะทีมที่4ฆ่าได้ไป1ตัวนะทีมที่5ฆ่าไป7ตัวนะครับผม ตานี้เหมือนคิวข้างจะตกไปอยู่ที่ทีม1 2 3เป็นต้นนะฮะ ทีมที่8ได้ไป1คิวนะฮะที่9ได้ไป7คิวครับผม ส่วนทีมที่11 12ก็ไม่ได้คิวเลยนะฮะทีม10ก็ ไม่ได้คิวเลยนะฮะ เหมือนตานี้ทีมที่คิวได้ค่อนข้างจะ มีแต่ทีมข้างบนนะฮะ คิวไม่ได้หล่นมาที่อื่นเลย
เดี๋ยวเพิ่ง เต็มเลย